ที่กศน.จังหวัดเพื่อที่จะทำเป็นรูปเล่มของหลักสูตรผู้สูงอายุกศน.จังหวัดเชียงราย นี่นะครับ ของแม่จันเฮาได้เรื่อง การจัดการบริหารขยะ นะครับ แม่จันขยะ แม่ฟ้าจิตอาสา เชียงแสน เป็นอย่างนะ แม่ฟ้าจิตอาสา แม่สายนี่ อ๋อเชียงแสนเป็นกฎหมายสำหรับผู้สูงอายุ เชียงแสนนี่เป็น อนุรักษ์ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมประเพณีสักอย่าง
ของเราเป็นอย่างไร
ของเราบริหารจัดการขยะ แต่หลังจากเราทำเสร็จแล้วเราก็จะเอาทำเป็นรูปเล่มรวมอันเดียวกันของเราก็จะเป็นหมวดวัฒนธรรมสังคมวัฒนธรรมประเพณีอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจะมีอยู่3หมวด ครับ เราก็สามารถที่ภายมีโรงเรียนผู้สูงอายุก็สามารถหยิบตัวนี้ก็คือเอาไปใช้ได้เลยก็ ใน เพื่อเข้ากับ ทักษะของเราว่าคือส่วนมากก็คือจะเป็นทักษะชีวิตของกศน.ที่เราจัดกันอยู่แล้ว นี่นะครับคือมัน ลิงก์เป็นหลักสูตรเดียวกันเนี่ยนี่
จะเรียน
ใช่แล้ว
อ่ะ ต่อไปสันทราย
สันทราย
มันพูด
พูดกับผัดนะ
จบ
พูด พูดนี่ ระดับไหน
มปลาย
มต้นมปลาย มันพัด
พัดประถมผมหนังสือ
เอาคนเฒ่ามาอุ้มก่อน เอาเฉพาะประธาน หมู่บ้านด้วย
สถานที่กศน.ตำบล
สันทราย
ประธานกับรองประธานมากันสอง
วงเล็บหนองบัว
กี่หมู่บ้าน หมู่บ้านละสอง
ใครสอนผู้ไม่รู้หนังสือใครสอน
ผู้หนังสือใครสอน สอนเอง
แล้วพี่ฟ้าจะไม่ช่วยใส่พี่ฟ้าจะก็ได้ ยัง ผู้หนังสือ ที่ไปบ่ ไป
หมดมีสองวันเนี่ย2 วันไหมครับ
เฉพาะวันพักจ้ะ
ใช่
มีปีฟ้าเพิ่มนะ
จะเฮียน2 วันไหมครับ
เจ้า
ต่อไป จอมสวรรค์ครับจอมสวรรค์
จอมสวรรค์วันพุธ
วัน พุธพัด
วันพุธถมต้นปลายแต่ผู้หนังสือ
เดี๋ยว วันพุธ ถมต้นปลาย พุธโถน
จะไปนิเทศไปวันพัดเอาก็ได้
มต้น มปลาย วันพุธประถมต้นปลายวันพัดผู้หูหนังสือ
วันพุธประถมต้นปลายและผู้ไม่รู้หนังสือ
วันพฤหัส วันพฤหัส
อ่า
วันอังคารก็ได้เหรอ
วันพฤหัส อันนี้คือผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุ
วันศุกร์ไปสอนดอยแม่ชี โตขึ้นไปตัวหาก็ได้เดี๋ยวจะตกดอย
กลุ่มผู้เรียนเป็นใคร
กลุ่มผู้เรียนแม่ชี
วัดอะไร มีวัดไหม
เป็นสำนัก
สำนัก
ระดับไหนอ่ะ
ประถมกับมต้น
สำนักแม่ชี
สำนักแม่ชีมีแต่แม่ชีไม่มีพระ
แม่ชีโกนหัวก็
ดอย ดอยอะไร มีชื่อดอยไหม
เข้า อะไรอย่างเงี้ย ชื่อสำนักแม่ชี
อ่ะ
สลานลม
ลมลมนี่ตัวอะไรครับ
รม
ยอยักษ์อะไรไอ้
ไอ้
แม่ชีแต่ใส่
ไอ้ไทย วันพุธผู้ไม่รู้หนังสือตีไหนครับกศตำบล
กศนตำบล ทั้งหมด วันพักก่อนกศนตำบลทั้งหมด ใส่ขาวมาใส่
ส่วนวันศุกร์นี่ไปที่สำนักพุทธ
วันศุกร์นี่สำนัก แม่ชี
หมดหรือยังครับ3 วันครบละ ต่อไป
ใครสอนไอ้ผู้ไม่รู้หนังสือ
ใครสอนผู้หูหนังสือ
เครือฟ้า
ข้างบนมี ข้างบนมีไหมผู้ไม่รู้หนังสือของคนอื่น
ของ
อ่ะ ได้ละ เพิ่มก็ครับจอมสวรรค์
เพิ่มเพราะ
ต่อไปจันจั่วใต้
อบรมอยู่ วันนี้มา
อันก็จันจั่วครับ
ปีนี้วันพุธ
มีวันไหนของ
วันอังคารกับพุธ
อังคาร
กับประถมอังคารนี่ผมพูดหนังสือประถมตี หมู่เก้าบ้านห้วยน้ำหาด
เดี๋ยวนะครับ วันอังคารก่อนเนาะ อังคารนี่ติด
จั่วนะติดจันจั่วใต้นะ
จั่วเฉยๆจั่วเฉย
โอ้ย
จั่วหรือจะว่า
ฮะ
จั่วหรือจะว่า
จันจ้า
จันจะว่า จันจะว่ามีคนเดียวนะคะ
จั่วหมายถึง จั่วนี่หมายถึงชั่วนะ
ฮะ
เอาวันอังคารนี่กลุ่มผู้เรียนเป็นใครปี กลุ่มผู้เรียน
ประถมแล้วผู้ไม่รู้หนังสือ
ประถม ผู้รู้หนังสืออ่ะสถานที่ สถานที่สอน
ผู้ไม่รู้หนังสือ
สอนที่ไหน
บ้านห้วยน้ำท่าหมู่เก้าก
ศนกัน
เออบ้านศาลาในประสงค์ห้วยน้ำท่าหมู่เก้า
ศาลาอเนกประสงค์ หมู่เก้า
อุตรดิตถ์
มันกินเจนี่ ติด
หมู่เก้า อ่ะ ต่อไปวันอย่างแฮม
พุธ
พุธ
ประถมต้นปลายมันนะ
ประถมต้นปลาย
รวมกันเลย
ที่ไหนครับ
ที่ศูนย์กศนตำบล
มีเวลาไหม
ตำบลอ่ะ
ค่ะ
เวลา
ก็9 โมง ถึงเที่ยง
9 โมงถึงเที่ยง
มันไม่เยอะ
ใส่เข้าไปหมายเหตุ
ฉันช่วยตลอดไอ้หมาแมว
อันนู้นมันรู้หนังสือด้วย
ผมพูดหนังสือแล้วปี
แมว
ฮะ
ผมพูดหนังสือเหรอ
ปีฝ่า แล้วก็หน้า
ใจสอนจริงสอน เวลาไหนวะ
ตอน9 โมงถึงเที่ยงเลยค่ะ ปีหน้าสอนประถม ปีฝ่าสอน เจอกันนั่นน่ะ เราก็ไปเจอกัน
สถานที่ที่เดียวกัน
คนละที่คนละวัน
แล้วก็พี่ฟ้าสอนที่ไหนอ๋อ
เหมือนกัน
สอนด้วยกันนะ
น้องจะคน
มันพูดแหละ
ก็จะไปเองอ๋อต้อง กันพูดนี่เป็นไปอยู่
หมาแมวมันพูดไม่ได้
วันพุธใครสอนบ้างอ้าว
วันพุธมีสอนกี่คนปี
คนเดียว
พี่ฟ้าอะ
ปี
ปีโอ้
วันอังคารนี่ น้ำกับพี่ฟ้า
อ๋อ
ด้วย
หมดหรือยังจันจ้ว
ละ
ต่อไปถ้าข้าวเปลือก
วันอังคารเจ้า
อังคาร อ่ะ
ประถมมต้นมปลายประถมนิดเดียว
ประถมมต้นมปลาย สถานที่สอน
กศนตำบลท่าข้าวเปลือก
ตำบล เงียบก็
มันจะมีผู้สูงอายุวันศุกร์แต่ได้ถามแต่ไม่รู้ว่า จะเป็นศุกร์ที่สองหรือว่าศุกร์สุดท้ายของเดือนไอ้ใส่วันศุกร์ไว้ก่อน
นี่เนาะวันศุกร์ผู้สูงอายุเนาะ
ไว้ที่กศนก่อนถ้าเปลี่ยนน่าจะเป็นวัดเอาใส่กศนก่อน อาจจะเป็นวัดนั้นก่อน
นี่เนาะหมดหรือยัง อ๋อหมดแล้ว
น่าจะไป ต้องไปถามสถานที่ จะไปถามที่วัดกันก่อน
ผู้สูงอายุ มีผู้เป็นหนังสือไหม
ตอนนี้พอเขาพูดว่าของท่าข้าวเปลือกเนี่ยคือตอนนี้ ก็ยังไม่แน่ใจว่าคือจะมีผู้รู้หนังสือไหมส่วนมากแล้วเขาก็จบประถมกันมา อย่างนี้นะครับเพราะว่าของ ท่าข้าวเปลือกเนี่ยเมื่อก่อนนี่คือเขาเคยมาโรงเรียนหนังสือแต่ของเทศบาลเขาดูแลอยู่แต่ตอนนี้เทศบาลเขาหมดงบเขาก็หายไปพร้อมงบอย่างเงี้ยครับ ทีนี้เนี่ยคือเขาก็พอดีผู้สูงอายุคือเขาได้คุยกับผมว่าเขาก็อยากจะ เปิดเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุ อยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว วันที่31เนี่ยจะไปประถมนิเทศ อ๋อ นี่เดี๋ยว ปีได้อยู่อ่ะ31นะ น่ากะ เปิ่นได้อยู่กันอ่ะเปิ่นได้อยู่31อ่ะ จะไปหาเปิ่น ประชุมกัน
ฟังไหนอ่ะ
30
เปิดสักวันเนี่ย
ไม่ต้องได้ไป เปิดประชุมหมู่บ้าน
ช่วงนี้ก่อนเอาปัญหามาอ้วนก่อน
หมดยัง
ครบแล้วครับ
ต่อไปครูอาสา
ครูอาสา
ถามวัน
อะไรครับ
ถามวันถามสถานที่ มาสอนที่ไหน มีหมดไหม
คืออยู่ครบแล้วครับเนี่ย
โอเคทีนี้ก็ครูดอย
ครูดอย
ต่อไป
อะไรก่อนใส่ใจครู สอนวันไหน
สอนวันไหน
สอนวันอาทิตย์
เดี๋ยวเนอะสสช บ้านเดี๋ยว คิวสไตล์
แล้วมีบ้านวันไหน ปิ๊กบ้านวันไหน หยุดวันไหน
วันอาทิตย์สอนอะไรยังปี
วันอาทิตย์ ประถมมต้นมปลาย
ประถมมาต้นมาปลาย
แล้วก็ แล้วก็วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสสอนตอนเย็น ตอนกลางคืน
วันอังคาร
ผู้ไม่รู้หนังสือนะ จันทร์อังคารพุธพฤหัส
วันจันทร์ จันทร์โอ้ย
ตอนกลางคืน
ถึงพฤหัสอีกอ่ะ
แล้วปิดบ้านวันศุกร์วันเสาร์
สวัสดี
ไหนมาปิ๊ก
ผู้ไม่รู้หนังสือเนาะพี่เนาะ
แม่ไอ้เนี่ยว่าแม่ไอ้ล็อกดาวน์ไป
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้ว ไม่ไอ้แล้ว4 วันยัง
ยัง
ปีมายัง
อ่ะ บ้านกิจสไตล์สอนวันอาทิตย์ประถมมต้นมปลายวันจันทร์ถึงพฤหัสสอนผู้ไม่รู้หนังสือตอนเย็น แม่เนาะ มีอย่างแห่งก็ครับ
เราปิดบ้านวันศุกร์วันเสาร์
ปิ๊กบ้านเจ้าบอก
ปิดบ้านมันเจ้าบอก
ใส่ไหมครับผม
ต่อไปเป็นอันอื่นไป เป็น
คิวสไตล์แล้วก็ไอแยะ
วันไหน
โอ้ย เดี๋ยวหน่อยไอหน่อย
บันทึกยัง เดี๋ยวมันหายนะ
เฮ้ยทำไมมันมาด้วยกันอ่ะ
อายุ ตาแล้ว
แทรก แทรกแทรก
ไม่ทำไมสีมันมา
แทรกแล้วก็ลบ
อ่าไอแยะเนาะไอเนาะ ไอแยะ สอนว่าไหนครับ อังคารพุธพัด สอนอะไรครับ ผู้ไม่รู้หนังสือ เวลาเหรอ เมื่อแรงเหรอ วันอื่นแล้วครับ บ่มีแล้วเนาะ แสนไหม
เห็นไหม อังคารถึงศุกร์ เด็กเล็ก เด็กสสช
อังคารถึงศุกร์นี่เนาะ
สช
เด็กเล็กสสช
เด็กสสชนะ
ครับ
พุธกลุ่มประถม พุธพฤหัส
พุธเฮ้ย
พุธพฤหัส
อันนี้ประถมนะครับ
ประถม
ประถม
ภาคค่ำผู้ไม่รู้หนังสือ
วันพุธพฤหัสนี่นะ
2 วันพุธกลุ่มประถม2 วัน
นี่เนาะ
ครับ
บันทึก
ฟังแล้วกัน ฮะ สั่งไหน เดี๋ยวจะดูจำนวนนี่ค่ะ สั่งแล้ว สั่งแล้วเดี๋ยว
ทีนี้ ใส่ชื่อครูสรชที่สอนที่ไหนบ้าง
อันนี้ ครู ธงชัยครู ธงชัย สไตล์ ครู
อ้าวเราโย